สำหรับแม่วัวที่เพิ่งคลอดนะคะ เราควรบำรุงด้วยอะไรดีเนาะสำหรับแม่วัวหลังคลอดเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือแนะนำให้มีการให้อาหารที่เพียงพอนะเพราะว่าแม่วัวหลังคลอดเนี่ยเราลองนึกภาพแม่วัวเนี่ยเขาต้องเบ่งคลอดนะคะ แล้วก็บางตัวนะถ้าสมมติเป็นวัวนมเนี่ยเขาต้องให้น้ำนมด้วย เพราะฉะนั้นการได้รับอาหารหลังคลอดอย่างเพียงพอเนี่ยมันจะมีส่วนสำคัญให้เขาเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองจากสภาวะหลังคลอดเนาะทำให้สามารถที่จะกลับสัตว์เร็วแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีในอนาคต แต่ถ้าแม่วัวตัวไหนประสบปัญหาเรื่องอาการกินไม่ค่อยได้นะคะ จริงๆเราก็มีผลิตภัณฑ์บางตัวเนาะที่จะแนะนำก็คือตัวของลูเมนยีสต์นะคะสำหรับลูเมนยีสต์เนี่ยก็เป็นตัวช่วยในเรื่องของจริงๆมันเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร แต่ว่าด้วยองค์ประกอบบางตัวของเขาเนี่ยก็คือเขาจะมีตัวกรด glutamic acid ซึ่งมันก็จะส่งผลทำให้ช่วยในเรื่องของความคือกินไปแล้วอะแม่วัวจะรู้สึกอยากกินอาหารเพิ่มนะคะ รู้สึกว่าอาหารน่ะมันอร่อยขึ้น ก็จะทำให้แม่วัวเนี่ยสามารถกินอาหารได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ ข้อดีของมันเนี่ย ก็คือด้วยสรรพคุณหลักของมันนะ เราบอกว่ามันช่วยในเรื่องของการ ส่งเสริมการย่อยอาหาร เนื่องจากมันบำรุงจุลินทรีย์นะคะ ให้สมบูรณ์มากขึ้น มันก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารได้ดีมากขึ้น แล้วก็มีตัวของเบต้ากลูแคนด้วย ก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูบำรุงเนาะตัวของระบบ ภูมิคุ้มกันเนาะ ก็จะทำให้การเกิดภาวะอักเสบต่างๆหลังคลอดเนี่ยลดลง เนื่องจากภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยมันก็จะมีการตอบสนองต่อเชื้อโรคที่ติดเข้ามาในตัวเราได้เร็วขึ้น ก็คือกำจัดเชื้อได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปที่เราแนะนำเนี่ยก็คือเป็นตัวซีเนียมอีเทนพัทเนาะสำหรับตัวซีเนียมอีเทนพัทเนี่ยก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของระบบสืบพันธุ์หลังคลอดนะคะทำให้มดลูกเนี่ยเข้าอู่เร็วเนาะแล้วก็แม่วัวมีความสมบูรณ์ของระบบสืบพันธุ์เร็วขึ้นนะสามารถที่จะกลับสัตว์แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะผสมติดหรือผสมได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็มีอัตราการผสมติดที่ดีขึ้นด้วยเนาะตัวต่อไปก็คือตัวของอะโกรมิกอะโกรมิกเบอร์ สี่สิบห้า สำหรับวัวนม แล้วก็อะโกรมิกเบอร์ สี่สิบหก สำหรับวัวเนื้อนะคะสำหรับตัวนี้มันจะเป็นวิตามินแร่ธาตุรวมเลยที่มีความจำเป็นกับตัวของวัวเนาะที่จะเอาไปใช้ในการดูแลสุขภาพ แล้วก็การทำงานต่างๆของร่างกาย เพราะฉะนั้นเราก็จะแนะนำให้เสริมตัวนี้ พ่วงเข้าไปด้วยเนาะเพื่อทำให้แม่วัวเขาเนี่ยมีสุขภาพที่ดี แล้วก็สามารถที่จะให้ผลผลิตเราได้ในอนาคตเป็นอย่างดีนะคะ